เห็ดยังผู้บ่าว
สบายดี
ใหญ่ไว้แต่จักหน่อยสิจองเด้อเด้อ <laughs> สบายเลยจ้ะพี่น้อง คู่แฝดกำลังโตนะคะจังได้แม่ก็จะได้เสียค่าดองสองคน ค่าดอกแม่เจ็ดสิบติงหาเงินเก่ง
แม่นบ่หาแนวใด
ค่าดองสมมุตินี่หลักห้าสิบหลักร้อยล้านนะ
ถ่ายเข้ามาแต่งเอา
ทายเขาเจ๊อะ
เจ้าหัวเจ้าสีจ่องเจ้าก็มาแต่งเอาหรอวะ
มีไหน
เนาะอ้า
เออ
สมัยสมมุติผู้หญิงแต่ผู้ชายมีหลายนะคะ
สบายดีพี่น้อง
สบายด
เห็นมาหีลายเลยนะคะ
ก็สิป้าไว้ให้เป็นลูกอัน คอยสิถาจะเป็นลูกสะใภ้จังบ่ได้ยากแต่ง
<laughs>
ไอ้เจ้ามาแต่งเอาวะ
ให้จะมาแต่งเอา
แย่มนก็เถ่าเดี๋ยวมันก็ตาย
เบาเล่นเล่าหัวแล้วพี่น้อง เลือกยังไงเดี๋ยวนะ
เลือกปลาซิว
มาแต่สอนพี่น้องกุ้งกับซิว
อ๋อ ได้กินก้อยกุ้งอีกแล้วจ้า
ก้อยกุ้ง อู้ปลาซิว
บ้านนะ
คอยดันอยู่น้องน้ำใส่พยายามใส่อาประเทศลงน้องอยู่ในบ่อเด็ดเทือนเอาไว้แบบว่า มันแพร่ไว้เดี๋ยวเราจะกินแต่
กุ้งน่ะ
ง่าย แพร่ไว้ไวในกลุ่มมันนะ
เออแปลไว้นะกุ้งค่ะ
ยังบ่ได้ปล่อยมันอยู่นะ
วันนัก
ทำให้บริปล่อยมันเป็นเลือด
กำลังสร้างบ้านเป็นสาวจ้า ท่านเห็นยังกินคะ
จะทำมาจะพัดจะขวดมา โอ้ยหนาวเย็นเลยบัดเฮ้ย
หนาวเนาะ เฮ้ยนั่งลวกปลาหมึกนะสิ
ยำสู่เด็กๆกินยำ
ตำเหรอหรือยำ ดักเป็นยำปลาหมึก
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเย็น หยุดนะห้ามมากัดฉัน ใครกัดฉันไปบ้าบันโพน
<laughs> เฮ้ย
ฉันไม่ใช่คนเก่าแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย หน้ามึงคือใส่บ่ มึงคืองามกว่ากูนี่นะ
อย่ามาตอด
อีหลีไหน
มึงอาปากกูกูหูแล้วมึงจะตอดกู
<laughs>
คันอยากว่าเนยหนาโตคือดำเอง
ไล่นี่กับปากไง คือจะมาตัดออกมาจะเถื่อ กำลังจะเตรียมปลาหมึกสู่กินพี่น้อง แรง โอ้แต่กินเนาะมันจะแซ่บ สีสันมันจะแซ่บขนาด
กุ้งก็ได้
ใส่มันหมักใส่น้ำน้ำก็เทียบเตแบบ
กระดิ่งบ่ได้ได้แต่ปลาซิว
มันบ่มี
เรื่องๆอันใดนะ
สองบาทสามจังบ่ได้กุ้ง
มันแซ่บกว่าฉันว่า ไอ้มันจะคิวๆ
น้ำมันขึ้น
กับข้าวก็สิหลายอย่างไม่ทั้งก้อยกุ้งไม่ทั้งอะไรอย่างเนาะ พอต้องทำอีกอย่างซะ
ไปส่งดูเห็นยัง
ก้อยปลาติ ก็คือหลายแนวกินเถอะวะ เฉพาะจะอ้วน นี่อีกกระเทยตัวนี้แหละบ่อ้วนจักเถื่อ
สบายดีพี่น้อง
กินยังก็บ่อ้วนน้ำหมู
ปลากับปลานี่น้องนี่แหละพี่น้องมันหนาว เฮิงกระจอบกิน
น้องเฮานี่บ่
แมน
เออ งามงาม ป้าด งามไปเลย มีแต่ตัวแบบพอดีพอดีงามๆเลย
มาสดๆพี่น้อง
ซื้อมาปล่อยบ่ดีนะ
แมน
เอองาม เดี๋ยวค่อยกระสิบปล่อยคือกันเลยเริ่มจะหาพันธุ์ปลามาปล่อยแล้วว่าน้ำในหนอง น้ำในหนองหลายแล้วสิเริ่มหาปลามาปล่อย
เอาปลานั้นได้เจ๊ยามเดือนหกนะปลาในในคลอง
ปล่อยซุมื้อใด ปลามันได้มันใส่รอบมันได้มันพูดละสองสามตัวก็ไปถิ่มลงปลาในนะ
เออ
เออปลาปลาปลานิลปลาใน
สอนสามบาทเลย
เพราะว่ามีน้องในบ้านแล้วก็สิเลี้ยงปลาแบบนี้
ก็พอหน่อยนี่แหละ จักเกี่ยวชวน เออแกงใช่หมบัว ชวนอันนี้ เนี่ยทางขางของตำรวจ
หาซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยง
เห็นลายหน่อย
ปลาไอ้ยังมาเป็นตะเลี้ยง มันจะบ่ปีนหนี
ปาทิโช
ปลาใน ปลาในอย่างนี้
บ่
โอ้ยจบจบอ่อนเลย
น้องจกไม้บ่
ฮะ
ใช่ไปใช้ละเต้นน้องเลงน้องเลง
น้องจกไม้บ่
แม่น ใหญ่นะ มันอยู่ทางน้ำพอดีนะจกบัดว่าจกแล้วอ่ะฝนตกบัดน้ำจนเครื่องสะจนเต็มถัง มันหอดยามฝนก็มีน้ำยังวะ สีสันแซ่บขนาดจ้ะพี่น้อง เฮ้ยแครอทเป็นใส่ใหม่ใส่อีกบ่ ผักขึ้นช่ายจ้า ผักก็เก็บมาจากสวนนั่นแหละค่ะ
ปลอดสารพิษทำเองค่ะ
แม่นอิหยังกับปลอดสารพิษ
เอง
เขาไม่ที่ไปทางกว้างกับปลูกหยังกัน ดีกับงามฉันก็เริ่มปลูกแล้วเต็มที่เลยนะ โพดมือหนึ่งเป็นชั่วโมงจากแล้ว
พื้นที่หลายพี่น้องพื้นที่หลายปลูกกับคือว่าแล้วบ้านเฮาสิไป
โพดเทื่อเรื่องนะเพื่อสิแล้ว
สิไปขายไสคะปลูกในอยู่ในกินกะ
อยากให้มีตลาดมารับด้วยเนาะแบบว่าพวกแบบว่าเออโรงงานมาเซ็นสัญญาปลูกเนาะ แบบว่าเซ็นสัญญาปลูกแล้วว่าเออทำมารับซื้อสินะเนาะก็สิดี หากสมมุตินี่มีแต่มันนั่นแหละขายง่ายสุดยอดกันสนั่นพันพื้นอยู่
บ่
โลละสามพันสองพันเก้า ม่วนคือยังในกดมันนะกดไปนำขายไปนำได้ขายซุมื้อ
ได้เงินซุมื้อเนาะ
เออบ่ได้อยากให้แล้ว โอ้ยก็สิแล้วไวแท้สิแล้วไวแท้บ่ได้อยากให้แล้วจักดี้ อยากให้มันหลายๆอะนะ มันได้ขายซุมื้อ นี่พี่น้องสิ
เว้าก็เว้าปีฉันยังบ่ได้ไปกดมัน
ยังไม่ได้แล้วดอกยังบ่หลายถ้าถ้าไปกดสวนคอมันจะรีวิว สวนคอบ่ได้กดง่ายดอกสวนนี้มันนอกมันได้แล้ว
กินก่อนข้าวอะ
ปลูกไม่ดีแล้วก็ปลูกเบิดค่ะอาชีพ
บ่
ปลูกมีเงินใช้ หักโซนทางบ้านนี่เขาเจ้ายังมันได้ฮิตเนาะเขาเจ้ายังไม่ได้ฮู้ว่ามันได้เงินนะ
ได้รวยนะ
บ้านคอยเดี๋ยวโอ้ย จุดที่ทางบ่ยั่งหมดแล้ว
คือว่าเออแต่เว้นเห็นพันอีหอมเพิ่นยังโง่ๆอยู่ซะ อีหอมคือยังยากแต่งเพราะว่าเพราะว่า
คืองามแท้
งามเลยข้างนอก
กุ้งมันไม่สดๆ กุ้งน้องได้กุ้งอะไร
อืม
พาย
สองอะไรอะ
ได้พายนอกน้องบัวแน่พาย
โอ้ดองบัวมันน้ำอันนี้มันงามอยู่แล้วกุ้งนะ
ลงน้ำมันแก่
คันน้องน้ำดำๆแล้วอยากเป็นตา พวกผายเด้อเนาะ
เริ่มแล้ว คุยลง
หนาว
เออพักกระตูบ่ได้ใครอีกบ่เพ่ง
ไอ้คอยป้อยอยู่น้องคอยแห้งน้องขีดินแดงนี่แห้งงามกุ้งนะ
อืมตุ่มมันขาว
กรอบกรอบเลยไซส์ที่เดี๋ยวมันมีตาได้
โอ้ยบักหัวแข็ง
เรียบร้อยนะคะ ลุยค่ะลุยลุยค่ะของแซ่บ โอ้ย
บอกว่า
บุญปากได้กินยำปลาหมึก
สบายดีพี่น้องผมเนี่ย
อยากกินมาเด้อ
แต่พี่น้องค่ะ
บ่ได้กินแต่เฮิงล่ะ
แมนยำเนาะ
ไป ยืนในสับ
สีสันเป็นแต่แซ่บเพราะว่าหน้าน่ะเป็นกุ๊กมาก่อน
เดี๋ยวเนาะ
เป็นกุ๊กกา
จะได้กินตอนไหนตรงไหน
กุ๊กละได้กระเจ๊กละนั่น <laughs> เออเลิศแต่ แซ่บ
ทำทำบ่กินบ่ยำนี่
สุดเถื่อ สุดเถื่อไม่ได้พักกระต่ำนี่ย่ำมาเลิศ
ปิดไฟทางดังไปไว้ก่อน มาเปิดดักเลยนะดังอ่ะ
ที่โลกแพงแซ่บ
พอดี เผ็ดสำเนียง แล้วเราก็ตัดปลาหมึก จะได้ตอดกระเทียม
คิดอยากตะเวนพวกฮะ
ทำอื่นถือกระสอบเลย
รสชาติ
มาแวมากองมาไว้
รสนี้
ไปกินบ่จ้อย
โค้มันเลย
เอาโคมไปให้ป้า
ไปไปให้ป้าก็เอาโค้มา ไป ยำหมึก ป้า ซีมหน่อยสิ
มาเด้อเราไปกินเสียใจเด้อ
เหม็นบ่
แซ่บ
เสียใจ
ทำมากุ้ง
หนาวหนาวกินเผ็ดๆบ่อ้า
ป้ามาไปถามบ่ ป้าไปอยู่ถามหาเสมอป้ามาไปถามบ่ ก็ไปใส่มา
ป้าไปอยู่ถามไปใส่รถเข้าไปใส่
บอก เล็กน้อยคือว่า
บริจาค
มันเดี๋ยวกันหลานในเพื่อนและตอนที่พ่อเสียใหม่ๆ
เออ
พ่อใหญ่ไปใช้พ่อคุณบ่เห็น
เออตั้งไว้หันไปอันนี้กินยำก่อน
เขาบอกหูนะ
ตั้งไอ้พ้นอย่าเอามา
ใส่เส้นแก้วคือมึงสั่งกูไม่นั่นนะแห่งขากหนักหาซื้อยาก
โอ้ยกินบ่ได้เด้อ
เจ้า
กินมา
กลัวตายอยู่
เอามากินมา
ต้องอันนี้ ก็ไอ้อันนั้นเด้
แบบเหยาะอย่างหัวคนเด้
หน่อยที่จะกันหน่อยได้คะแนนหน่อยใช่ปะ
ง่ายกันกินจะ
กินหลายคนหุ่นผึกๆแซ่บพี่น้อง
นานๆเที่ยกินเที่ยก็แซ่บ
ผักแซ่บเลยได้
อีกอย่างอาหารไก่บ้านเฮาอาหารทะเลนะก็หากินยากคำหนึ่งก็บ่ได้ซื้อมากิน
แพงนะเดี๋ยวนี้นะแห้งแพงพอ
ผักแซ่บเลยได้
เกิดขึ้น ซี เอ็ม เอ็ม
บ่วงนี่คือต่างวะ
มันเยี่ยมนะจนมามึกเอา
สีมืออำมาลา
แล้วว่าคอยทอดมาแต่ต้นปลาหมึกบางทีสองต้นนะ ไม่ได้ต้องกระเทียม
กินต้นกระเทียมยังวะ
กินแล้วกูสินอนหลับอีกตัว
เป็นยัง
ถึงรถบรรโพนเมื่อกี้
กูรู้กูเป็นยังไง
อืม มันก็คิดพ่อออกมา
มันก็ตื่น
มันก็ตื่น
มันก็ตื่นเลยนอนพันหัวพันมันก็ตื่น
ขอบคุณที่ตื่น
ฝันดนขนาด
ขอบคุณที่ตื่นมาใช้นี่เหรอ
อ๋อ
เนาะ ก็ที่บ่เนี่ย
สู้ต่อไปอำมาลา
อันนี้ไม่ใช่ยำอะไรนะคะยำสวนผัก
ใจเก็บมันก็บ่เฮิงดอก
ผักแบบนี้รสจะผักอะไรไม่งั้น สั่งโอ้สดสด
มา ตำบ่เฮ้ยตำมาเนาะ
ยาแบบเบื่อ มันจะแซ่บ
ปลาอินทรีย์ทะเล
ผักบ้านเฮาอาหารทะเลมันมีเป็นบางอย่างเราก็หายากเพราะว่าเราไก่ทะเล
หาข้าวมาคั่วให้ได้
มาแล้ว
มันมันยากจริงๆแซ่บ
ตำพักกินตำพัก
ผักกระเจ้าไอ้
ยำผัก
เขาจะไปรับมาขายขายดีดี คืออ่านมันรับขายแล้วมันก็ชั่วมือเลย
น้ำจะได้หินเพชร
รับมาจากสวรรค์ มันไม่ได้ยากเลยเฮ้ยเขาเอาเบอร์เขาไว้ฟังไทยนะ ไปเดี๋ยวเขาเช้ายังแน่เขาสั่งต่างๆแล้วเขาก็ให้รถเอาขามมาแล้วเขาก็ไปรับแล้วหนาด่านรถ
สูตรอัมมะลานี่มาตาไว้กินยังมูจักอยู่เนาะ ไม่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
นัว
เอาก็ไปหาขายยำตามงานเป็นยังเฮ้ย
อืมได้ขายดีเลยเจ๊
จัดการนะ
ไม่เป็นงาน เมื่อเจ้าบ้านฮะมันก็ใช่ใช่เนาะขายแต่ขายพวก
แต่งตัวแปลกๆแล้วก็ย่ำขายเลยเปิดเพลงเต้นอยู่ซองนาง
เฮ็ดยำขายชาวบ้านนี่กับบริเรือนี่
แต่ก็ได้มาจ้า
ยำอาหารทะเลเนาะ
บุญหินหอกบุญหินบุญนั่นบุญนี่
พยายามขายอันที่เป็นตามบุญนั่นเด้เขาจะยังจะขาย
แต่มันแพงเขาสิกล้าซื้อกินเหรอ
บ่ไว้จะค่าเช่าที่แล้ว
ก็เอาพอประมาณคนอื่นเขายังเห็ดขาย
โอ้ย
ฮะ ก็อีกินก็ว่าวสงพังในโดน่านะมัน
ใส่ซีอิ๊วมันแห้งเข้ม
คือพวกยำเฮ็ดยำอันนั้นได้ขายเลยเด้
จนมีรถมีอะไรเสมอมันมันขายในไหน
บ่
ขายลูกชิ้นขายยำขายตับ
เงินเป็นงานใหญ่ๆนะ
โอ้ย แล้วเขาไปตามงานเด็กแต่ละงานแต่ละงานแต่พอดีเขาสมมติว่างานนี้อยู่ไซแน่เครืองานเนี่ย
ก็ได้ขาย บ้านของงานใหญ่ๆนะงานตลาด
งานบางงานเจ็ดมื้อเจ็ดคืนจริงๆเด็ก ขายมันเป็นเท่าไหร่ ก็หิวเขาก็ซื้อกินเขาก็เก็บ
อืม เรานั่นนั่นเบิดบ่ โต๊ะเบิดบ่
เด็กน้อยภาษาหากินแต่ปลาหมึก เหลือแต่ผัก
หนาว
เรียบร้อยค่ะเกลี้ยงค่ะพี่น้องกล้าความแซ่บจนเกลี้ยงอย่างนี้นะคะ นี่
รถบัก
เหลือแต่ผัก แต่เรื่องแซ่บและแซ่บเฮ้ย ขายออกการันตี ผ่านร้านอาหารเลยค่ะ
หามีตอนปลาหมึก
ว่านางเคยเป็นกุ๊กมาก่อน พี่น้องคะสัตว์ฝากบริการสักนี่แหละค่ะกินอิ่มแล้วก็สิแซวนี้นะคะเพราะเป็นแซวนี้ไปกินก้อยกุ้งต่อ <laughs> สบายดีจ้ะพี่น้อง นางออร่าขนาด